เศร้าตกซะเด้อข้อยบ่อยากนอนเฝ้ารถ ไปวังเช้านี่ไปซื้อน้ำมันเครื่อง ถ่ายคลิปเพื่อถือจีนให้ คิด มันขึ้นจะเอาใหม่ในห้องตีนมันเบืองหนึ่งเด้อ ห้อง เอ๊ะเออไอ้วะ ขนาดมันเฮาใส่นะบ่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิ ส่ำใดมันจังสิพอดี หรือว่าตามขีดไม้ตัวนี้บ่ หลังฝนตกเด้อบัดนี้ บางยาตกแห้งๆบัดนี้สิลงเลยได้
มันเลยแกล้งรถจอกแล้ว
เออเหล็กแกงอยู่รถ เอาคันเขาบ่มีเหล็กแกงเขาสิใส่แนวใด อ่า ลงไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบัดนี้ โอ้ยเนาะ บันไดลงจังได ตุกเปลี่ยนตุกใส่น้ำมัน เก่านี่ก็บ่มีเออ ลงบ่ได้เอามาแต่บ้าน อันใดเอามาแต่บ้านน่ะมันก็สิ ดีติ บ่ได้เอามา เศร้าตกซะเด้อข้อยบ่อยากนอนเฝ้ารถเลย นี่จะเอากระตุกอันนี้ไปนำแน่เด้อ ไปใส่น้ำมันเครื่องฮะ เอามาใส่นี่แน่ นี่มือเลยปล่อยปล่อยเอาน้ำหน้าให้นี่ปล่อยไปแล้วก็ ถึงจังหวะคืน ถึงจังหวะคืนไป กลัวมันสิตกเบิดมือ ตกเบิดมือพอดี หัว เออ
โอ้กันเทโยเนี่ยควงติ
อิหยัง
ติกเทนาโยเนี่ยควงติ
เฮ้ยนี่คือคนป่าน ป่านลาย เป็นที่กายเพิ่นบ่ได้ป่านแต่ว่า
อืม
เออไงจังไงลูกเคยแล้วก็ใช้ออกนี้ เปลี่ยนอยู่เหือนะเอ็นเลยเออ ฝนตก เลยเอารถข้าง
อีตากล้องนะแค่เขยจะปรับอุ่นรถเขยอะ
อืม สนิมลายบ่ได้ล้างจักมันสิ ถอนง่ายเด้อบ่ เจ็ด เก้า แน่อยู่ว่าถอนง่าย เอา ตัวนั่งเนี่ย ตัวนี้เนาะจำเจ
อ่านตานแก่แต่ก็เงี้ยวเงี้ยว
ทางทางนี้บ่จัก แต่มันบ่ถือมุมแสงนะ แม่นเด้อวะ บ่แห้งมันแห้งส่ำใดส่ำหนึ่ง สองสัน โอ้ ไปวังเช้านี่ไปซื้อน้ำมันเครื่อง ถ่ายคลิปเพื่อได้ถือจีนให้ จีนว่าถ่ายเฮ็ดหยังวะ มันขายเครื่องแต่ละอย่างนะพี่น้องโคตรแพงราคานะ ใส่กล่องมันนี่
อืม
เอามันคือบ่ออกคือออกยากเลย เอา โอ้ย มุนอุ้ยปุ้ยแบบนี้ ใส่นี่ก่อนยันมันเต็มกระตุกอันนี้มันแตกตุกใหญ่นี่มันแตก ยกอันนั้นเบื้องหนึงนี่คือสิแค่นี้อยู่เลย <coughs> คือมันออกหน่อยเดียวเถอะ เนาะ <coughs> มันออกหน่อยเดียว ว่าที่มันยังเหลือหน่อยเดียว ปกติมันก็หลายตัวสองสามลิตร มันมีหน่อยเดียว เฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้ โอ้ย ปวดแข้ง ตั้งแต่แล้วดำนาเนี่ยเราก็ได้เปลี่ยนนี่ปีกาย เราใช้งานหลายแน่เนาะ น้ำมันมันบ่หลาย เดี๋ยวสิเงี่ยงมันก่อน สิเฮ็ดมันสูงๆเบื้องหนึ่งก่อน สิเฮ็ดแนวใดเนาะบัดนี้ให้มันสูงเบื้องหนึ่ง ยกล้อเบื้องนี่บ่ ออกอยู่บ่ <laughs> สมา หนัก หนักแท้ เบิ่งเบิ่งมันสิอันนี้บ่ <coughs> จะไปจับอันนั้นตุกให้มันอันนั้น อย่าให้มันเสมอ มีแค่จับมันเขาสูงเบื้องหนึ่งเนาะ
อืม
เป็นไง ต้องเอาอันนี้ห้องห้องดุมมันบ่ข้างหนึ่ง เอายังมาห้องมัน โอ้ ฝนเศร้าตกแล้วบัดนี้ โอ้มันเป็นตาไฟยาก ย้านว่าสิบ่ได้ สิบ่ได้ ไถนามื้อนี้ ไปยกอันนี้มันขึ้นจะเอาไม้นี่ห้องตีนมันเบื้องหนึ่งเด้อ ห้อง
ด้วยนะ
ห้องตีนมันเบื้องนี่ให้มันต่ำเบื้องหนึ่งหั่นนะ โอ้ยขึ้นอยู่บ่วะ เออ ห้อง เอ๊ะเออ โอ้โอ้โอ้น้ำมันน้ำมันน้ำมัน ไหลน้ำมันออกเลย จะจับตุกน้ำมันเด้อ จึงมาขึ้นให้มันเสมอฮะ อ่าจับดีๆเออ เออ หมดแล้วบ่
แล้วก็สูนะ
อ่า และ เบิดแล้วมาออก นั่นแหละ จนบ่อยากออก เบิดแล้ว มันนี่เต็มที่ไถเบิดมือ เอาจักว่ามันสิแล้วจักบ่แถวนี้ จะนับเบิ่งจักให้
แปด
แปดให้บ่
อืม
ก็สิแล้วอยู่เนาะแปดให้นี่ อืม
ถ้าเตียดเบิ่งมาขาดตีนี่
<laughs> จักเอาว่าหยังดอก ขับง่ายแน่ บ่อยากใส่อันนั้น มันอันนั้นโพดบ่อยากใส่แต่พูดมาสิไถคันแค่น่ะ ตอนแรกมาเอาเด้อ น้ำมันเครื่องตอนแรกมาเอา
ไม่ใต้ไหนแป้นห้องกอก ตีโลตี
เป้ มันคือหันบ่ออกวะมือข่อย มันเหมือนโทษบ่วะ เอา อืม
เอ๊ะแต่จอกกระตุกแง่เจลีนมี
เฮ้ย
เอ๊ะ
เออตุกตัวนี้ป่ะเออ <laughs> กะแน่นอนฮะแหละ เอาตุกตัวนี้แหละใส่ตุกเก่า ใส่จังสีเลยบ่วะ
แป้นน้อยยุติแต่
เอาออกดิจะเอาใหม่ออกครับ อุ้ยหมอนั่นต่อยบักม่วงอีกแล้วเฮ็ดจังไดเนาะพ่อใหญ่ ปึ๊บ เออ พ่อใหญ่เคินต่อยบักม่วง เป็นสี แดงๆกระเทินเนาะ
อืม
น้ำมันอันนี้
มอไซค์ใส่รถไอ้ทรแบบไหน
จักปีไก่นี่ ตุกตุกสีเดียวกันเนี่ยแหละ อันนี้เขาเติมเบิดเลยนะแต่ว่า บ่เงินก็บ่แน่ใจว่ามันได้ขนาดมันสิส่ำใดนะเติม เราต้องเติมอ่าส่ำใดมันจังพอดีนะ อืมเบิดบ่ พอดี เต็มกับนี่แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่า ขนาดมันเฮาใส่นะบ่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิ ส่ำใดมันจังสิพอดีหรือว่าตามขีดไม้ตัวนี้บ่ น่าจะตามขีดไม้ตัวนี้ ก็บ่ได้ศึกษาเบิ่ง มีแต่ซื้อมาจับใส่เต็มเต็ม เบิดสามลิตร แต่ว่าได้สิได้สามลิตรแท้จักบ่หรอกพวกจีนนี่ อืม ออกทางนั้นนำอีก เรือบ่หลาย
จุบประกาศอุ่น
จากสตินก็เด้ ไหนว่าสองลิตรบ่ได้ซ้ำ อืมเลี้ยงเด้อสิลืมเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทเบิ่งก่อนพี่น้อง ใส่น้ำหมอกน้ำมันก่อน น้ำมันแสนหนึ่งนี่ก็ประมาณ สามลิตรนะ ได้บ่ ลิตรหนึ่งสักปลายพัน สามลิตรสี่ลิตรประมาณนี้แหละ น้ำมันเต็มถังโลด พอ พอบ่วะ
เต็มแล้ว
ย่านเขาลัก ก็หลายเติบอยู่นี่ ว่าเบิดก็เติมใหม่เพราะว่าเฮาปะอยู่หน้าย่านเขาดูดเอากลางคืน อันนี้ได้คนทางบ้านนี่ ลักน้ำมัน
ก็น่าถ่าย
พูดแล้วไทยยังอยู่คือ ไปเอาไทยก่อนบ่ บ่เฮ้ย ไปเอาไทยก่อนเนาะ สตาร์ทเบิ่งก่อน สตาร์ททิ้งไว้ก็ได้ จักหน่อยจะเอาน้ำน้ำมาก็สิไปเอาไทย เอ้ยจักหน่อยใช้โทรศัพท์ถ่าย สิเอาขาดออกก่อน เอาโทรศัพท์ถ่ายจักหน่อย แรงยังแบกมือ บ่ไหวอยู่ อ่าบัดนี้ น้ำมันเครื่องใหม่เสียงมันสิเป็นแนวใด มาฟังเสียงบัดนี้พี่น้อง อ้าว มันคือเป็นเพียงสั่นล่ะพ่อใหญ่
บ่ลองไอ้บิ๊ก
เปียก น็อตมันเหีย จักมันเหียตอนใด เดี๋ยวเอาไข่ก่อน กำลัง ปะ เอาไข่ ว่าสิเอาไข่ก็คือ เปียกขาดแนวนั้น โอ้ยนี่เด้อ ไอ้บอกให้ตัวเป็นไง อึบ อึบ อ่ะ จักนาทีเลย
สาวเอ็ด
เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กะ เอาสำนี้เดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปสีเริ่มไถหน้าเลยพี่น้องใน ในหน้าไฮหนึ่งวะเออขออภัยในฝากเบื้องนั้นมีอยู่แปดเก้าไฮวะ มันสิเป็นแนวใดเลยกะไทยเฮากับบ่ทันได้อันนี้ถ้ามันแตกยังใส่ลูกปืนใหม่ใส่ลูกปืนเก่าไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ติดตาม อี พี ต่อไปพี่น้องเนาะ ปิดคลิป